สวัสดีค่ะ Yoga by Da ค่ะ คลาสในวันนี้นะคะ เราจะมายืดเหยียดผ่อนคลายร่างกาย โดยใช้ลูกบอลเข้ามาช่วยนะคะ เราจะใช้ลูกบอลที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เวลาที่เราขึ้นไปอยู่ลูกบอลหรือเรานอนหงายไปกับลูกบอลให้มือเราถึงนะคะ ถ้าใหญ่ไปนะคะ เราจะกลิ้งตกลงมาจากลูกบอลได้นะคะ เราไปโฟล์พร้อมๆกันเลยค่ะ เรานั่งในท่าที่สบายนะคะ ขาขวาอยู่ข้างหน้าขาซ้ายอยู่ข้างหลัง เราเอาบอลมาวางด้านข้างนะคะ เราจะเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนขวาขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกนะคะ เราจะผลักบอลไปแล้วเอียงตัวไปทางซ้ายค่ะ มือวางที่บอลได้วางนะคะ หรือถ้าวางไม่ได้พับศอกนะคะดันศอกไปด้านหลัง หรือเหยียดแขนยาวๆไปนะคะ ไปตามร่างกายของเราค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมา ทำซ้ำค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขนขวา หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านซ้าย เปิดหัวไหล่ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมา อีกรอบค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขนขวาขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกเราจะผลักบอลไป แล้วเอียงตัวไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมา สลับข้างค่ะ เอาบอลมาทางด้านขวานะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกเราผลักบอลไปและเอียงตัวไปทางด้านขวา ไปตามร่างกายนะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลง หายใจเข้าเหยียดแขนซ้าย หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านขวา ผลักบอลไปให้สุดแขนเลยนะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมา รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกผลักบอลไปและเอียงตัวไปทางด้านขวา เปิดหัวไหล่ซ้าย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมาค่ะ เรานั่งหันหน้ามาที่หัวเสื่อนะคะ นั่งทับส้นเท้านะคะกางขาออกเล็กน้อยอยู่ในท่าชายโพสนะคะ บอลบังข้างหน้าค่ะดันบอลไปข้างหน้าเหยียดแขนยาวๆหายใจเข้าหายใจออก เรากดสะบักหัวไหล่ลงไปเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับดึงบอลเข้ามาค่ะแล้วหายใจออกทำซ้ำอีกสองรอบนะคะหายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้า หายใจออกเหยียดแขนยาวๆแล้วกดหัวไหล่ลงไป หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกรอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าดันบอลไปค่ะเหยียดแขนยาวๆแล้วหายใจออกกดสะบักหัวไหล่ลงไป สบายๆนะคะหายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับดึงบอลเข้ามาค่ะ แล้วหายใจออกอันนี้นะคะเราจะไปยืนที่หัวเสื่อนะคะ ฝ่าเท้าห่างกันเท่าช่วงสะโพกค่ะบอลอยู่ข้างหน้านะคะ เราก้าวขาขวาไปข้างหลังค่ะหันไปเท้าขวาสี่สิบห้าองศา เหยียดขาซ้ายตึงนะคะ สองมือวางที่บอลค่ะสะโพกขนาน หายใจเข้าและหายใจออกเหยียดแขนยาวๆเลยค่ะดันบอลไปข้างหน้าแล้วกดสะบักหัวไหล่ลงไป หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับดึงบอลเข้ามานะคะเราหายใจออก หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้าค่ะเหยียดแขนยาวๆกดสะบักหัวไหล่ลงไปแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะเราหายใจออกรอบสุดท้ายค่ะดันบอลไปหายใจเข้าและหายใจออกภาพลำตัวกดสะบักหัวไหล่ แขนยาวๆเลยนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับดึงบอลเข้ามาค่ะแล้วหายใจออกคราวนี้เราค่อยๆวางเข่าขวาลงไปค่ะ หายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกนะคะเราจะ โน้มก้นเราไปข้างหลังไปนั่งที่ส้นเท้าขวานะคะตั้งส้นเท้าซ้ายอ่ะบอลวางข้างหน้านะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆไปข้างหน้าแล้วหายใจออกพับลำตัวดันบอลไปข้างหน้าเยอะเลยนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกอันนี้เราโน้มไปข้างหน้าเลยค่ะตั้งเข่าซ้ายนะคะหลังเท้าขวาลาบนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆผลักบอลไปข้างหน้า แล้วหายใจออกพับลำตัวลงไปกดสะบักหัวไหล่ แขนตึงเลยนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกอ่าเราตั้งส้นเท้าขวา อ่าโน้มก้นไปข้างหลังเลยนะคะไปนั่งที่ส้นเท้าขวานะคะตั้งส้นเท้าซ้าย หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้า เหยียดแขนยาวๆกดสะบักหัวไหล่ลงไป แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกอ่ะอันนี้โน้มไปข้างหน้านะคะตั้งเข่าซ้ายหลังเท้าขวาลาบค่ะหายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้าแล้วหายใจออกเราพับลำตัวลงไปเลยค่ะกดสะบักหัวไหล่กดสะโพกลงไป ตั้งเข่าซ้ายไว้นะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับค่ะแล้วหายใจออกอีกรอบหนึ่งนะคะตั้งส้นเท้าขวาค่ะแล้วเราไปนั่งที่ส้นเท้าขวาเลยเหยียดขาซ้ายตั้งส้นเท้าซ้าย หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆไปข้างหน้าเลยค่ะกดสะบักหัวไหล่ลงไปแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วหายใจออกจากนั้นเราตั้งเข่านะคะ ตั้งเข่าซ้ายเหมือนเดิมค่ะหลังเท้าขวาลาบหายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆผลักบอลไปข้างหน้าแล้วหายใจออกพับลำตัวกดสะบักหัวไหล่ลงไปกดสะโพกลงไปค่ะ รู้สึกตึงต้นขาด้านในนะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับค่ะ แล้วหายใจออกอ่ะดึงขาซ้ายกลับมาเลยนะคะตั้งเข่าซ้าย อ่ะนั่งทับส้นเท้าเลยค่ะกางเข่าออกเล็กน้อยเหยียดแขนยาวๆค่ะหายใจเข้าแล้วหายใจออกพับลำตัวลงไปกดสะบักหัวไหล่อยู่ในท่าชายโพส หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วหายใจออกเราไปยืนที่หัวเสื่อเดิมนะคะ อ่านี้เราก้าวขาซ้ายไปข้างหลังค่ะหันไปเท้าซ้ายสี่สิบห้าองศาส้นเท้าตรงกันเหยียดขาขวาสะโพกขนาน หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้าแล้วหายใจออกเหยียดแขนยาวๆแล้วพับลำตัวลงไปเลยค่ะกดสะบักหัวไหล่ลงไป หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะ แล้วหายใจออกทำซ้ำนะคะหายใจเข้าดันบอลไปเหยียดแขนยาวๆแล้วหายใจออกกดสะบักหัวไหล่ลงไปเลยค่ะ หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะแล้วหายใจออกรอบสุดท้ายนะคะเหยียดแขนยาวๆดันบอลไปข้างหน้าค่ะหายใจเข้าแล้วหายใจออกพับลำตัวกดสะบักหัวไหล่ หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะแล้วหายใจออกอย่างนั้นนะคะเราค่อยๆวางเข่าซ้ายลงไปค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกนะคะเราโน้มก้นไปข้างหลังไปนั่งที่ส้นเท้าซ้ายตั้งส้นเท้าขวา ดึงบอลเข้ามาหาตัวนะคะเล็กน้อยนะหายใจเข้าอ่ะเหยียดแขนยาวๆแล้วหายใจออกพับลำตัวลงไปกดสะบักหัวไหล่ แขนตึงหายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับค่ะดึงบอลเข้ามาเราหายใจออกจากนั้นเราโน้มไปข้างหน้าเลยค่ะตั้งเข่าขวา หายใจเข้าหลังเท้าซ้ายราบนะคะแล้วหายใจออกเดินบอลไปข้างหน้าเลยค่ะเหยียดแขนยาวๆกดสะบักหัวไหล่กดสะโพกลงไป หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะแล้วหายใจออกหายใจเข้าค่ะหายใจออกเราไปนั่งที่ส้นเท้าซ้ายตั้งส้นเท้าขวาเหยียดขาขวาตึง หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆดันบอลไปข้างหน้าแล้วหายใจออกพับลำตัวลงไป กดสะบักหัวไหล่ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับดึงบอลเข้ามาเราหายใจออกอ่ะโน้มไปข้างหน้าเลยค่ะตั้งเข่าขวาหลังเท้าซ้ายล่าง หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้ากดสะโพกกดสะบักหัวไหล่แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับแล้วหายใจออกรอบสุดท้ายค่ะตั้งส้นเท้าซ้ายนั่งลงไปที่ส้นเท้า ซ้ายเหยียดขาขวา หายใจเข้าค่ะเหมือนเดิมนะคะเหยียดแขนยาวๆดันบอลไปแล้วหายใจออก กดสะบักหัวไหล่ลงไป หายใจเข้าดึงลำตัวกลับดึงบอลเข้ามา เราหายใจออกอ่ะคราวนี้เราโน้มไปข้างหน้าเลยค่ะตั้งเข่าขวาหลังเท้าซ้ายล่าง หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้าเหยียดแขนยาวๆแล้วหายใจออก กดสะบักหัวไหล่กดสะโพกลงไป หายใจเข้าดึงบอลกลับเข้ามาค่ะ แล้วหายใจออกคราวนี้นะคะเรา เดินไปข้างหน้าเลยค่ะ ขาซ้ายมาข้างหน้านะคะ บอลอยู่ข้างหน้านะเหยียดแขนยาวๆไปข้างหน้าเลยค่ะฝ่าเท้าของการเท้าช่วงนะช่วงช่วงสะโพกแล้วนะคะหายใจเข้าแล้วหายใจออกกดสะบักหัวไหล่ลงไปเลยค่ะเหยียดแขนยาวๆส่งก้นไปข้างหลัง หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะ แล้วหายใจออกอันนี้เราจะไปยืดหลังกันนะคะ เรา นั่งหันหน้ามาท้ายเสื่อนะคะ เราตั้งเข่าค่ะแล้วดึงบอลเข้ามาให้อยู่ระหว่าง ส้นเท้าของเรานะคะดันบอลดันบอลมาให้ใกล้ๆกับตรงก้นของเรา หายใจเข้านะคะเราจะ นอนหงายลงไปที่บอลเลยนะคะอ่ะแล้วหายใจออกเหยียดแขนพนมมือได้นะคะไปยาวๆเหนือศีรษะหรือจากกลางแขนออกนะคะ อยู่ตรงจุดนี้ค่ะให้คอเราอยู่ที่บอลนะคะไม่เกร็งคอทิ้งสบายๆหายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าเราจะเอาสองมือนะคะมาวางที่ฝ่ามือวางที่บอลนะคะแล้วดันลำตัวขึ้นมาแล้วหายใจออก ทำซ้ำนะคะเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงกลางเสื่อนิดนึงนะ อ่าเราส้นเท้าหนีบไว้นะ หายใจเข้าค่ะเราค่อยๆโน้มตัวไปเอาหลังวางหัวไหล่วางคอวางเลยค่ะอ่าเราหายใจออกค่ะเราพนมมือได้ค่ะหายใจเข้าแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า ฝ่ามือวางที่บอลเลยค่ะดึงลำตัวกลับขึ้นมา แล้วหายใจออกรอบสุดท้ายนะคะหายใจเข้าวางหลังเราลงไปหัวไหล่วางแล้วหายใจออก พนมมือค่ะแยกมือทิ้งอย่างนี้ได้นะคะกางแขนออกไปได้ หายใจเข้าแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า ฝ่ามือวางที่บอลดันลำตัวขึ้นมา แล้วหายใจออก อันนี้เราจะกลับมาที่หัวเสือนะคะ กางเข่าออกเล็กน้อยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกนั่งทับส้นเท้าเหยียดแขนยาวๆกดสะบักหัวไหล่ลงไป ก็เหมาะเป็นชายโพส ระหว่างนี้นะคะเราสามารถโยกบอลไปมาได้นะคะเพื่อผ่อนคลาย หายใจเข้าดึงลำตัวกลับค่ะ แล้วหายใจออก เราตั้งเข่านะคะ เราตั้งเข่าขวาเหยียดขาซ้ายออกไปบอลอยู่ข้างด้านขวานะคะ หายใจเข้านะคะเราจะเอียงตัวไปทางด้านขวาเลยค่ะเหยียดแขนขวาไปเหยียดแขนซ้ายแล้วหายใจออกเราจะเอาสองมือประกบกันนะคะยืดลำตัวด้านข้างค่ะหายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ลำตัวด้านข้างของเราทิ้งลงไปที่บอลเลยนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออก ทำซ้ำนะคะอ่ะเอียงตัวไปพิงบอลเลยนะคะเหยียดแขนขวาหายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายแล้วหายใจออกฝ่ามือประกบกันค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกรอบสุดท้ายค่ะ เอียงตัวไปเหยียดแขนขวาฝ่ามือซ้ายประกบฝ่ามือขวา เหยียดแขนยาวหายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกสลับข้างนะคะ ตั้งเข่าซ้ายเหยียดขาขวาไปค่ะ ดึงบอลเข้ามา อยู่ใกล้ๆกับลำตัวของเรา เอียงตัวไปหาบอลเลยค่ะ เหยียดแขนซ้ายหายใจเข้าเหยียดแขนขวา หายใจออกอ่ะฝ่ามือประกบกันเลยค่ะยืดลำตัวด้านข้างยาวๆเลยนะ หายใจเข้าลึกออกยาว ทิ้งลำตัวเราลงไปสบายๆนะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออก ทำซ้ำนะคะเอียงตัวไปเลยค่ะเหยียดแขนซ้ายเหยียดแขนขวาหายใจเข้าหายใจออกฝ่ามือประกบกันค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับค่ะ แล้วหายใจออกรอบสุดท้ายนะคะ ไปเลยค่ะ เอียงตัวไป ฝ่ามือประกบกัน ยืดลำตัวด้านข้างยาวๆ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วหายใจออก เรา เอาบอลมาข้างหน้านะคะ อ่า เรานั่งใช้โพสบนบอลนะคะ กางเข่าออกเล็กน้อย เหยียดแขนยาวๆ กดหัวไหล่ลงไป หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออก เรา นั่งลงไปนะคะ เหยียดขาทั้งสองข้างเลยค่ะ กางขาออกเท่าขอบเสื่อนะคะ บอลอยู่ข้างหน้าค่ะ หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้าเลยนะคะ แล้วหายใจออกพับลำตัวลงไป ตามร่างกายของเราค่อยๆไปค่ะ พยายามเหยียดขาดันเข่าให้น่องตึง หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้าดันบอลไปข้างหน้า แล้วหายใจออกพับลำตัวกดสะบักหัวไหล่ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกรอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆ กดสะบักหัวไหล่ลงไปแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับค่ะ แล้วหายใจออก เราไปนอนหงายนะคะ เราบอลไว้ท้ายเสื่อค่ะ อ่ะนอนลงไป อ่ะเราเกี่ยวบอลเข้ามานะคะ มาใกล้ๆกับ ต้นขาของเรา ต้นขาด้านนอกนะคะ อ่ะ กางแขนด้านข้างค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก เราจะเบนเข่าทั้งสองไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าลึกออกยาว เราจะบิดลำตัวค่ะ หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเราเบนบอลนะคะ ไปทางด้านขวาเลยค่ะ แล้วหันหน้าไปทางซ้าย หายใจเข้าดึงบอลกลับมา แล้วหายใจออก ทำซ้ำนะคะ เกี่ยวบอลเข้ามานะคะ ถ้าบอลห่างตัวไป หายใจเข้าแล้วหายใจออก เบนบอลไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าดึงกลับมาค่ะ แล้วหายใจออก หายใจเข้าแล้วหายใจออก ดันบอลไปทางด้านขวาหันหน้าไปทางซ้าย หายใจเข้าดึงบอลกลับมาค่ะ แล้วหายใจออก อันนี้เรา ดันบอลออกไปนะคะ เราจะขอบเท้าวางบนบอลนะคะ แล้วกางเข่าออกด้านข้างค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวนะคะ เราจะดันบอลออกแล้วดึงเข้ามานะคะ ฝ่าเท้าประกบกันนะ หายใจเข้าลึกออกยาว ดึงบอลเข้ามาเข่าจะกางออกไปด้านข้างนะคะ และเหยียดขาตึงในลักษณะนี้นะคะ เหยียดออกไปค่ะ อันนี้นะคะ เราจะฝ่าเท้าทั้งสองวางบนบอล ดึงบอลเข้ามาค่ะ เหยียดขาออกไปนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวนะ ดึงเข้ามา ดึงเข่าเข้ามา ดึงบอลเข้ามา แล้วเหยียดขาออกไป เพื่อคลาย ข้อพับเข่าของเรานะคะ เอาละค่ะ เราจะนอนผ่อนคลายบนบอลนะคะ เราจะขอบเท้าวางลงไปนะคะ กางเข่าออก ดึงบอลเข้ามาให้อยู่ในจุดที่เรานอนสบายๆนะคะ ถ้าใครนอนไม่สบายให้ ทิ้งบอลออกไปเลยนะคะฝ่ามืออยู่ข้างลำตัวค่ะ ดึงเข้ามานะคะ อยู่กางเข่าออกและอยู่ในจุดที่เราสบาย หลับตาผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ไล่ผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้าลำคอหัวไหล่ ผ่อนคลายต้นแขนข้อศอก ผ่อนคลายต้นแขนด้านล่าง ผ่อนคลายข้อมือ ฝ่ามือหลังมือ ผ่อนคลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้ว ผ่อนคลายแผ่นหลังกระดูกสันหลัง ผ่อนคลายลำตัวช่วงบนช่วงอก ไปยังช่วงท้อง ผ่อนคลายลำตัวด้านข้างไปจนถึงช่วงเอว ไล่ผ่อนคลายไปตามสะโพกก้น ต้นขาด้านหน้าด้านหลัง หัวเข่า น่องหน้าแข้ง ข้อเท้า ฝ่าเท้า หลังเท้า ผ่อนคลายนิ้วเท้าทั้งสิบนิ้ว หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆสบายๆ ขยับแขนขยับขาเราทิ้งบอลออกไปเลยนะคะดันบอลออกไปเหยียดแขนยาวๆนิ้วสอดประสานกันพลิกฝ่ามือขึ้น หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆเหนือศีรษะหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก เหยียดตัวยาวหายใจเข้า หายใจออก อีกรอบหายใจเข้า หายใจออก แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ นอนตะแคงพับเข่า ดันลำตัวขึ้นมาค่ะ ค่ะคัดในวันนี้นะคะ ก็เป็นการยืดเหยียดผ่อนคลายร่างกายของเราโดยใช้ลูกบอลนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฝึกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ